สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับ วันนี้น้องสรัญยูเขาเพิ่งเอามาส่งให้ผมเมื่อตอน บ่าย 3 โมงกว่าๆนี่เองนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมสั่งเขาส่งตรงมาจากเมืองจีนเลยนะ เพราะว่าผมไม่รู้หรอกตอนที่ไปซื้อนะคือเห็นราคามันถูกดี ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะใช้อะไรด้วย ตัวนี้เป็น laser pointer นะครับ เป็น laser pointer มันมีอยู่ 3 สี 3 ราคา ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ ก็เลยสั่งมาทั้ง 3 สีเลย เป็น laser pointer เอาไว้สำหรับชี้จุดหรือว่า คือเจตนาผมก็คือเอามาเล่นนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ วันนี้ก็ status ตรงนะครับ ขนส่งตรง แล้วก็แพ็กเกจก็เรียบร้อยดีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ วันนี้ก็จะใช้โถเท้านะครับ แกะ เป็น laser pointer นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันผมไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะฮะ ฉีกมาได้เลย ก็แพ็คเป็นถุงพลาสติกกันน้ำมานะครับ แล้วก็ข้างในก็มีสินค้าใส่ซองกันกระแทกมาอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จากร้านอะไรผมก็ไม่ทราบนะ เป็น laser pointer นะครับ ก็มี 3 อันฮะ เป็นปากกา laser pointer นะครับ เขาก็ห่อมาซองกันกระแทกดีฮะ เขาก็แจ้ง status ตลอดเวลานะครับ เวลาจะนำเข้ามาส่งเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ มี 3 สีไม่ทราบว่าจะมีฐานให้ด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจคงจะไม่มีนะครับฐาน ถ้าไม่มีฐานเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับที่จะเอามารีวิวนะครับ ถ้ามีฐานแล้วก็จะทำเลย ช่วงโควิดนี่นะครับ ก็เป็นช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่กับบ้านนะครับ ก็มีเวลาว่างมาก ทำนู่นทำนี่นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ซื้อของมั่งซ่อมแซมบ้านมั่งอะไรบ้างว่ากันไปนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าช่วงสถานการณ์ปกติผมก็ไม่มีเวลาว่างอย่างนี้ครับ ก็ต้องทำมาหากินหาเงินหาทองนะครับ นี่นะครับ ของมาก็จะเป็นตามนี้เลย เป็น laser pointer นี่นะครับ ผมสั่งไว้ 3 สีนะครับ ก็มีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็ มีแดงนะครับ น้ำเงินแล้วก็ เขียวนะครับ เป็นลักษณะเป็นปากกาพกพานะครับ มีกริปสำหรับ เรามาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับเป็น laser pointer เขาจะบอกสีอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ผมไม่ได้ใส่แว่นนะรีวิว เขาก็มีคำแนะนำนะครับ ว่าห้ามส่องสายตานะครับ ตัวนี้อันตราย ทำให้บาดเจ็บได้นะครับ เพราะว่ามีความเข้มข้นของ แสงเยอะนะครับ ใช้ไล่สัตว์ก็ดีครับ ไล่หมาไล่แมวไล่อะไรไป นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขียวแล้วก็แดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะมีถ่านนะ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ไม่มีจริงครับ ใช้ถ่าน 3A ฮะ วัสดุก็เป็นมีเนียมนะฮะ เป็นมีเนียมเป็นโลหะ น่าจะดี ถ้าเราสั่งสินค้าจากเมืองจีนนะฮะ โดยใช้บาง แอปนะครับ ต้องมีค่าขนส่งด้วยนะครับ ผมก็เดิมก็เป็นเคยสั่งสินค้าในช่วงที่ผมเคยขายของนะครับ ผมจะสั่งสินค้าจาก เมืองจีนโดยตรงเลย แต่ช่วงนั้นค่าขนส่งไม่ค่อยแพงนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสั่งจากจีนโดยตรงเนี่ย ถ้าเกิดว่า รวมค่าขนส่งแล้วก็ดูแล้วไม่น่าสนใจแล้วนะครับ อย่างเช่นสินค้าในไทยเนี่ยขายอันละสมมุตินะฮะอันละ100นะครับ เป็นสินค้าของที่เขานำเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราสั่งจากเมืองจีนมาเนี่ยก็ต้องมีค่าขนส่งอย่างน้อยก็ 100% นะฮะ ของราคา1,000ก็ค่าส่งก็ประมาณ1,100นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะสั่งของจากจีนมาโดยตรงก็ไม่คุ้มนะครับ ก็แนะนำให้สั่งผ่าน แอปพลิเคชันนะครับ จาก Lazada หรือว่าจาก Shopee นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้มาจาก สั่งจาก Lazada นะครับ รอนานนะรอนาน ต่ำๆก็ 15 วัน 20 วันนะครับ ก็ถือว่าวัสดุดีฮะ สวยงามดีครับ ก็เป็นอะไรที่เรามาเล่นไล่นกไล่แมวไล่หมาได้ ชี้จุดนะครับเพลินๆฆ่าเวลาไป ก็รีวิวสั้นๆครับ เพราะว่าไม่มีถ่านนะครับ ถ่านผมอยู่บนห้อง งั้น เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป test ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแกะกล่อง Laser pointer ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ